There are 99 names of Allah, Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Ar-Rahman. La ilaha illa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. There are 99 names of Allah, Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Ar-Rahman. La ilaha illa Ar-Rahman. Al-Wahhab, Al-Razzaq, Al-Alim, Al-Fattah, Al-Sami' Al-Basir, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Ghafur, Al-Halim, Al-Shakur, Al-Azim, Al-Ali Al-Kabir, Al-Hafiz, Al-Karim. There are 99 names of Allah, Asma'ullah al-Husna. They
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ สวัสดีราชินีแห่งบ้านทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านราชินีค่ะ วันนี้วันพุธที่ 3 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะคะ หรือตรงกับวันที่ 19 เดือนรอยับปีฮิจเราะห์ศักราช 1442 นั่นเอง สวัสดีค่ะพี่มด คุณแม่คนเก่ง <laughs> สวัสดีค่ะ ทีนี้เมื่อวานน่ะ จะบอกว่าเมื่อวานน่ะซี่ไลฟ์เรื่องว่า จากหนังสือพูดถึงว่า อะไรนะ คนกลัวเมียใช่ไหมคะ <laughs> เมื่อวานพูดคนกลัวเมียว่าบางทีอ่ะ มันจะมีแบบชีวิตครอบครัวใช่ไหมคะเพื่อนๆ ที่หลังจากที่แต่งงานไปแล้วอ่ะ เราเห็นว่าผู้ชายหลายคนนะคะ อะไรอะไรก็อยู่ที่ภรรยาทั้งนั้นจริงไหมคะ อะไรอะไรก็อยู่ที่ภรรยาทั้งนั้นเลย ภรรยาว่ายังไงตามภรรยาอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ด้วยการที่เราเป็นคนที่แบบว่าสังคมของราชินีแห่งบ้านใช่ไหมคะ เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะหลักการศาสนาอิสลามอ่ะก็คือว่าอย่าให้ภรรยาเนี่ยใหญ่กว่าแม่ของตัวเองค่ะ อย่าให้ภรรยาเนี่ยใหญ่กว่าแม่ของตัวเองก็เลยตั้งชื่อว่าแบบคนกลัวเมียอะไรอย่างเงี้ย หมายความว่าถ้าเกิดว่าราชินีแห่งบ้านสังเกตแล้วว่าเฮ้ยอะไรอะไรสามีก็เอาแต่ใจเราจนลืม <laughs> ไม่ได้กลัวเมียแต่รักเมียใช่ใช่ <laughs> รักเมียค่ะแต่ว่าในการที่รักภรรยาค่ะเราก็ต้องสังเกตด้วยว่าสามีเราอ่ะที่เขารักเราแล้วเขาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเลยเหมือนกับว่าอยู่แต่กับเราอยู่แต่กับครอบครัวเราสนใจแต่กับลูกเราจนสุดท้ายอ่ะพ่อแม่เขาอ่ะเขาลืมไปเลยเราลองดูซิว่าเฮ้ยครอบครัวเราเนี่ยไม่ได้ไปเยี่ยมครอบครัวฝั่งสามีเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว นานแค่ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันนานแล้วอ่ะมันตั้งแต่เมษาปีที่แล้วช่วงสงกรานต์หรือเปล่าช่วงวาเลนไทน์ปีที่แล้วหรือเปล่าปีนี้ยังไม่ได้แบบกลับไปหาเยี่ยมครอบครัวของฝั่งสามีเลยอย่างเงี้ยราชินีแห่งบ้านก็ต้องคิดนะคะว่าถ้าแบบนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับพ่อแม่เขาเหมือนกันอย่างเงี้ยอิสลามก็เลยสนับสนุนให้ สามีเนี่ยนะคะก็คือให้พ่อแม่เนี่ยเป็นหลักก่อน เอาใจใส่พ่อแม่ก่อนถัดจากนั้นค่อยมาเอาใจใส่แบบภรรยาแล้วก็ครอบครัวในบ้านเรียงลำดับความสำคัญแบบนั้นค่ะแล้วพอซี่ไลฟ์เสร็จนะเมื่อวานอ่ะพอไลฟ์เสร็จเรียบร้อยอ่ะแล้วก็มาเจอแบบคล้ายๆว่าเป็นคำพูดแบบใน Facebook หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นภาพไงเพื่อนๆภาพก็คือว่าผู้หญิงคนนึงกับผู้ชายคนนึงยังไม่แต่งงานใช่ไหมผู้หญิงอ่ะมีเงินเดือนประมาณ 24,000 ผู้ชายมีเงินเดือนประมาณ 36,000 24,000 กับ 36,000 เนี่ยแยกกันทีนี้พอแต่งงานด้วยกันนะคะพอแต่งงานด้วยกันทีเนี้ยเป็นไงคะเงินไปอยู่ที่ภรรยาหมดเลยไง 60,000 <laughs> คนหนึ่งมี 36,000 สามีมี 36,000 ภรรยามี 24,000 แต่พอรวมกันไงยังไงก็ไม่รู้แบบเงินอะไปอยู่ที่ภรรยาหมดเลย 60,000 แล้วสามีก็ไม่มีตังค์เวลาภรรยาจะให้ก็คือให้ทีนึง50 บาท20 บาทอะไรประมาณนี้แล้วก็ซิก็ขำไงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันขัดกับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเนาะบางคนก็เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยใช่ไหมคะ พี่มดบอกว่าใช่เลยค่ะไม่ได้ไปหาแม่เป็นปีละสงกรานต์ตั้งใจจะไปเยี่ยมเลยค่ะแบบนี้ก็คือต้องไปเยี่ยมเยียนนะคะจะทำให้แบบว่าชีวิตเราอ่ะมันมีอายุยืนมากขึ้นทั้งตัวเราทั้งตัวครอบครัวของคุณพ่อคุณแม่ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนอิสลามสอนน่ะว่าการที่เราไปเยี่ยมญาติเยี่ยมครอบครัวมันทำให้ใจอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจมันโตขึ้นมันฟูขึ้นมันเต็มอิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าถ้าเราไปเยี่ยมญาติพี่น้องเราบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสที่เราจะอายุยืนด้วยแล้วก็อันเนี้ยอัลกุรอานก็บอกไว้ด้วย ทีนี้วันนี้เปลี่ยนเรื่องใหม่ <laughs> วันนี้เปลี่ยนเรื่องใหม่ก็คือว่าคุณพี่ขาอย่ารีบร้อนในการหย่านะคะ <laughs> เรื่องวันนี้ก็คืออย่ารีบร้อนในการหย่าหมายความว่าอะไรในหนังสืออันนี้ค่ะที่ซี่อ่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ยก็คือว่ามันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตคู่ใช่ไหมคะ ทีนี้ อิสลามเราอ่ะคือเราสนับสนุนให้มีการแต่งงานอย่าให้แบบว่าอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ได้แต่งงานกันเพราะมันจะเป็นการที่แบบไม่ให้เกียรติอย่างเงี้ยถ้าเรามีลูกชายหรือว่าเรามีลูกสาวอยู่ดีๆแบบว่าสมมติอย่างซี่มีลูกสาวใช่ไหมคะมันก็มีเราเห็นเต็มในสังคมอะไรอย่างเงี้ยว่าอยู่ดีๆอ่ะคือเด็กผู้หญิงอ่ะ ไปมีอะไรกับเด็กผู้ชายก่อนที่จะถึงวัยอันควรอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ชิงสุกก่อนห่ามก่อนหรือแบบไปได้เสียกันก่อนที่จะมาแต่งงานอะไรเงี้ยซึ่ง เพจราชินีแห่งบ้านไม่ได้สนับสนุนแบบนั้นนึกออกไหมคะคืออยากให้ผู้หญิงเราเนี่ยรักนวลสงวนตัวจนถ้าเราเป็นพ่อแม่ด้วยถ้าเราเป็นราชินีแห่งบ้านด้วยเราก็ต้องเลี้ยงลูกเราอ่ะให้บริสุทธิ์ผุดผ่องจนกว่าจะได้แต่งงานกับคนที่เขาคู่ควร เห็นภาพไหมคะ เห็นภาพเนาะก็คือว่าให้ลูกเราเนี่ยอยู่กับเราจนเต็มสาวนั่นแหละจนถึงวันที่เขาจะอยากจะมีชีวิตคู่แล้วเราก็เอาผู้ชายที่ดีๆตาม checklist checklist ที่ซี่เคยบอกว่าหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนที่แบบเข้าใจในเรื่องศาสนาด้วยเข้าใจพระเจ้าด้วยแล้วก็ถัดจากนั้นต้องเป็นคนดีด้วยแค่2อย่างพอแล้วถ้าลูกเราเป็นผู้สาวนะ <laughs> ให้เรา checklist แค่นี้พอถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเป็นคนดีมีมารยาทดีอย่างเงี้ยเราให้ลูกเราแต่งงานได้เลย เพราะว่าถ้ายังไงเขาไม่เลี้ยงลูกสาวเราด้วยลำแข้งแน่นอน <laughs> เข้าใจใช่ไหมคะนั่นแหละแล้วทีนี้พอแต่งงานปุ๊บแล้วทีนี้ค่ะมันก็ต้องใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันใช่ไหมมันมีทั้งแบบว่าต่างคนต่างครอบครัวมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบยังไม่เคยรู้จักอะไรกันมากมายยังไม่รู้จักนิสัยกันพอวันดีคืนดีอย่างเงี้ยค่ะมีการทะเลาะกันบ้างไม่ลงรอยกันบ้างมันก็จะต้องถึงขั้นหย่านึกออกไหมคะ ทีนี้ค่ะในหนังสือเล่มนี้เขาพูดว่า อิสลามเนี่ยสนับสนุนให้มีการแต่งงานแล้วก็อนุญาตด้วยให้มีการหย่าแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยจะไม่รักถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งในที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะแบบหย่ากันอะไรเงี้ยคือไม่สนับสนุนให้หย่านั่นเองอะไรเงี้ยพอจะเห็นภาพไหมคะสนับสนุนให้แต่งงานแล้วก็อยากให้อยู่ใช้ชีวิตแบบชีวิตคู่อะยาวๆไม่สนับสนุนให้มีการหย่าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มีกรณีหนึ่งหนังสือเล่มนี้คือจบแล้วนะ <laughs> คือสรุปแค่นี้แหละว่าอนุญาตให้มีการแต่งงานแล้วก็อนุญาตให้มีการหย่าเกิดขึ้นด้วยแต่ทีนี้มานึกย้อนว่าถ้าเกิดว่าเป็นราชินีแห่งบ้านแล้วสามีอยากจะหย่ากับเราอ่ะเรารู้สึกโอเคไหมอะไรเงี้ย ซี่มองว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนหรอกค่ะที่ สามีอ่ะมาเลิกกับเราแล้วคือเราอยากมีเป้าหมายในการแต่งงานตั้งแต่แรกอ่ะเห็นเอาแบบนี้ดีกว่าคือมีเป้าหมายในการแต่งงานว่าเดี๋ยวฉันแต่งงานเสร็จฉันจะหย่านะ <laughs> มีไหมมีใครแบบมีเป้าหมายเลยว่าโอ๊ยเดี๋ยวน้องซี่ถ้าพี่แต่งงานนะพี่จะแต่งงานประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเลิกเสร็จแล้วพี่จะไปแต่งงานใหม่แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะเลิกแล้วพี่ก็จะไปแต่งงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยมีไหมพี่ซี่คะหนูอยากมีแบบนั้นเลยหนูวางเป้าหมายแล้วว่าชีวิตเนี้ยหนูจะแต่งงานสักประมาณ100 ครั้ง ไม่น่ามีใช่ไหมคะมันไม่น่ามีหรอกผู้หญิงที่ไหนอ่ะสมมติว่ารักใครสักคนแล้วอ่ะมันก็อยากที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนั้นอ่ะไปตลอดชีวิตอยู่แล้วถูกไหมคะถูกไหม เราถ้าเราเป็นพ่อแม่เราก็อยากให้ลูกสาวเราอ่ะแต่งงานกับผู้ชายคนนึงแล้วแบบอยู่กินกันไปจนแบบชีวิตใครคนนึงจะตายกันไปข้างนึงอะไรประมาณนี้ถูกไหมแม้กระทั่งชีวิตของเราเองเราก็ไม่ได้อยากให้ต่อให้เราทะเลาะกันนะต่อให้เราไม่ลงรอยกันนะต่อให้เราอะไรก็แล้วแต่นะแต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเราที่เป็นราชินีเราก็ไม่อยากให้สามีเราหย่าเราถูกไหมคะแล้วนี่แหละก็คือจะเป็นเรื่องราวที่ อิสลามสอน บอกว่าอำนาจอะในการหย่าเนี่ยก็คือให้อยู่ที่ผู้ชาย ตายกันไปข้างนึงเลยพี่มดบอกถูกต้องตายกันไปข้างนึงเลยใช่ใช่ไหมน้องซี่ก็เป็น เราแต่งงานกับใครสักคนนึงแล้วเราไม่ได้อยากเลิกนะเราอยากที่ประคับประคองชีวิตครอบครัวเราเนี่ยให้มันยาวให้มันยั่งยืนไปแล้วก็อยู่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนั่นแหละวันไหนลูกเราถามวันไหนหลานเราถามเราก็จะได้อธิบายให้เขาฟังถูกว่าอ้อทำไมปู่กับย่าทำไมตากับยายถึงใช้ชีวิตคู่มายาวขนาดเนี้ย20 ปี 10 ปี 30 ปี 50 ปีมีเคล็ดลับอะไรหรออะไรเงี้ยถึงจะเล่าให้ลูกหลานฟังได้โอ้ยเมื่อก่อนนะยายนะ อดทนนะเวลาทะเลาะกันกับตามึงเนี่ย <laughs> อดทนนะยายก็จะไม่พูดแต่ว่าก็จะไม่ออกกันนอกบ้านนะอะไรเงี้ยทะเลาะกันยายก็ไม่ออกกันนอกบ้านไม่ไปเล่าเรื่องในบ้านให้คนอื่นเขาฟังเวลางอนก็ตามึงไปนอนหน้าทีวีหน้าโซฟาพอสักพักก็กลับมาก็ดีกันก็ว่ากันไปเราก็ได้เล่าให้ลูกหลานเราฟังใช่ไหมคะทีนี้มีอยู่เคสหนึ่ง กี่โมงแล้ว <laughs> จะหมดเวลาอีกแล้ว เวลา มีอยู่เคสหนึ่งค่ะตอนที่ซี่อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะอ่ะมันมีผู้ชายกับผู้หญิงคือตอนที่อยู่ที่เกาะหลีเป๊ะเราไปเรียนศาสนาแบบนี้ใช่ไหมเราไปมัสยิดเหมือนพี่ไปเข้าวัดอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมีอิหมัมเข้ามาสอนพอมาสอนปุ๊บอะแล้วอยู่ดีๆคือมีผู้หญิงกับผู้ชายอะค่ะเพื่อนๆลากกันเข้ามาเลยที่มัสยิดแล้วบอกว่าฉันเนี่ยจะหย่าละผู้หญิงนะเป็นคนพูดแล้วผู้ชายแบบ มาภรรยาให้มาก็คือมาแล้วก็ทีนี้ภรรยาบอกว่าอิหม่ามไม่ได้แล้วนะวันนี้ฉันจะเลิกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วสามีบอกว่าแต่ฉันไม่เลิก <laughs> ภรรยาบอกแต่ฉันต้องเลิก <laughs> สามีบอกฉันก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว อิหม่ามเขาก็นิ่งไงคะแล้วเขาก็ฟังว่าไหนลองเล่ามาดูซิทำไมภรรยาถึงอยากจะเลิกแล้วทำไมสามีถึงไม่อยากจะเลิกเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นไหนลองเล่าให้ฟังซิอย่างเงี้ย ทีนี้ค่ะฝ่ายภรรยาเนี่ยคือหัวร้อนไงแบบกำลังอารมณ์เสียมาเลยยังไงก็จะเลิกให้ได้เนี่ยวันนี้ แล้วภรรยาก็บอกว่าเนี่ยค่ะที่จะเลิกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมสามีฉันเนี่ยมันน่ะนะไปกินเหล้าอิหม่ามรู้ไหมมันน่ะไปกินเหล้าแล้วมันเมาพอมันเมาปุ๊บมันพูดถึงผู้หญิงอีกคนนึงแล้วมันก็ไปร้องคาราโอเกะแล้วมันก็กลับมาแล้วมันมาที่บ้านนี่นะมันก็ยังพูดถึงใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วมันก็บอกว่ามันจะเลิกกับฉันวันนี้แหละฉันจะเลิกให้ได้เลยแล้วก็สามีอ่ะคือเลิกเมาแล้วไง <laughs> สามีเลิกเมาแล้วตอนนี้มีสติพอมีสติปุ๊บกลับมาที่มัสยิดก็บอกฉันไม่เลิกไม่ได้อยากเลิกเนี่ยบังขอโทษนะอะไรเงี้ยบังขอโทษนะน้องนะบังไม่ได้อยากจะเลิกกับน้องเลยอะไรประมาณเนี้ยแล้วทีเนี้ยในอารมณ์ที่เรานั่งฟังอยู่ที่มัสยิดอ่ะเราก็ได้เรียนรู้ไงคะเพื่อนๆเราเรียนรู้เลยเฮ้ยชีวิตคู่มันไม่ได้ง่ายนะเว้ยชีวิตคู่แบบมันไม่ใช่ว่าอยู่แต่งงานแล้วแบบมันจะสบายราบรื่นเหมือนกีบกุหลาบเลยอะไรเงี้ยแล้วพอแบบเนี้ยซี่ก็ฟังดูว่าเฮ้ยแล้วอิหม่ามอ่ะเขาจะตัดสินใจอะไรยังไงไงแล้วสุดท้ายคือเขาก็แค่บอกว่า เอาใหม่แบบเนี้ยสามีทำไม่ถูกต้องแต่สามีเขาไม่ได้อยากจะเลิกเขาขออภัยโทษแล้วอะไรเงี้ยเขาขอโทษแล้วภรรยาจะไม่ให้เชียวหรออะไรเงี้ย แล้วทีนี้ภรรยาก็นิ่งๆบอกว่าแต่ว่า ถ้าเกิดทำอีกนะอิหมัมรอบหน้านี่ฉันไม่ไหวแล้วนะฉันจะเลิกจริงๆแล้วนะอะไรเงี้ย <laughs> แล้วสุดท้ายคือเขาก็กลับกันไปบ้านแล้วผ่านไปประมาณเดือน2เดือนนี่แหละซี่ก็เห็นคู่นี้เขากระนุ้งกระนิ้งกระนุ้งกระนิ้งกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ย <laughs> เห็นภาพไหมคะทีนี้เรื่องนี้มันสอนอะไรราชินีใช่ไหมเรื่องนี้มันสอนให้ราชินีอ่ะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เมื่อก่อนอ่ะซี่ไม่เข้าใจคือตอนที่แบบว่าเราเล็กๆอยู่อ่ะเราได้ยินว่าถ้าเกิดว่าเราจะเลิกกับผู้ชายที่เราแต่งงานกันแล้วคือสามีเราอ่ะ การที่จะบอกเลิกได้การที่จะบอกหย่าได้อ่ะเป็นสิทธิ์ของสามีอย่างเดียวเลยนะไม่ใช่สิทธิ์ของภรรยาต่อให้ภรรยาเนี่ยจะบอกว่าอยากจะเลิกวันละ100 ครั้งก็แล้วแต่แต่สิทธิ์ที่พูดออกมาแล้วอ่ะเป็นสิทธิ์ของสามีงงไหมคะ <laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่นะหมายความว่าสมมติว่าสามีภรรยาคู่นึงอ่ะทะเลาะกันแล้วเมียเนี่ยบอกเลิกพอเมียบอกเลิกปุ๊บอ่ะอิสลามอ่ะไม่อนุมัติในการที่เมียพูดว่าฉันจะเลิกอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าสามีอะค่ะไม่ว่าจะพูดจริงหรือพูดเล่นว่าเลิกว่าหย่าอย่างเงี้ยถือนับแล้วนะนับว่าได้หย่าแล้วนะนึกออกไหมคะทีนี้ซี่ก็เอะใจไงตอนเด็กๆอ่ะซี่ก็เลยบอกว่าทำไมไม่ยุติธรรมอ่ะถ้าเกิดว่าภรรยาเนี่ยอยากจะบอกเลิกอะไรเงี้ยทำไมแบบไม่ให้สิทธิ์เด็ดขาดอยู่ที่ภรรยาไงทำไมต้องไปอยู่ที่สามีถ้าแบบนี้ฉันก็ไม่ได้เลิกสิ <laughs> ตอนนั้นยังไม่เป็นราชินีไง <laughs> ก็ยังไม่ได้เข้าใจทีนี้พอเริ่มเข้าใจ ผู้หญิงอ่ะมันจะมีอารมณ์เยอะผู้หญิงมันจะแบบว่า นิดๆหน่อยๆก็ขี้งอนนิดๆหน่อยๆก็แบบขี้ปัญหาอะไรเล็กๆหน่อยๆเนี่ยราชินีแบบทำให้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรประมาณนี้เห็นภาพไหมคะแล้วทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะสิทธิ์ในการบอกเลิกบอกหย่าอะไรเงี้ยก็เลยให้ไปอยู่ที่เราสร้างให้ไปอยู่ที่กับสามีให้เป็นสิทธิ์อยู่ที่สามีอะไรเงี้ยพอเป็นแบบนั้นปุ๊บพออีกวันนึงเห็นไหมว่าเขาก็ดีกันอะไรกันคือเรียบร้อยไปเลยอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเรียนรู้ว่าก็จริงๆอ่ะควรจะอยู่ที่สามีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผู้ชายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะเขาไม่พูดหรอก <laughs> ด้วยแบบธรรมชาติของผู้ชายอ่ะเขาจะเป็นคนนิ่งเขาจะเป็นคนสุขุมอะไรเงี้ยคือมีเอาว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายทั้งหมดในโลกอ่ะ 80% อ่ะจะเป็นคนนิ่งจะเป็นคนสุขุมจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาจะพูดอะไรอ่ะคือจะคิดแล้วก็ไตร่ตรองก่อนที่จะพูดออกมาแม้กระทั่งว่าจะบอกหย่าบอกเลิกภรรยาอย่างเงี้ย เขาก็แบบไม่ได้เลิกง่ายๆ <laughs> นึกออกไหมคะต่อให้ภรรยาเนี่ยบางวันเราตื่นมาปวดหัวเราปวดเป็นเมนบ้าง <laughs> เราท้องอยู่เราอารมณ์หงุดหงิดเราทำงานบ้านอยู่เราเหนื่อยอะไรเงี้ยวันไหนคืนดีคืนวันดีคืนดีเราแบบไม่อยากอยู่กับสามีคนนี้แล้วเราก็บอกเลยไม่อยากอยู่แล้วอยากจะหย่าอยากจะเลิกอะไรเงี้ยแต่ว่าอิสลามให้น้ำหนักอะไปอยู่ที่สามีเพราะว่ามันไม่ได้ง่ายนะคะที่จะบอกเลิกแล้วถ้าเกิดว่าเลิกแล้วอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาสังคมตามมาจริงไหม จริงไหมคะถ้าเกิดว่าสามีภรรยาเลิกกันแล้วแล้วถ้าเขามีลูกล่ะแล้วถ้าเกิดว่าลูกเขาโตล่ะจะมีผลกระทบยังไงกับจิตใจของลูกแล้วก็ของหลานต่อไปอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นสิ่งเป็นเหมือนโซ่ตามมาเรื่อยๆเลยซึ่งเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการหย่าแบบนั้นถ้าเราเข้าใจ concept ไงถ้าเราเข้าใจ concept ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฉันไม่มีสิทธิ์ในการที่จะหย่าแต่ว่าให้ฉันประคับประคองเรื่องของการแต่งงานไปอ่ะคือดีที่สุดนะ พี่มดบอกเห็นชัดเลย <laughs> อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล <laughs> ใช่คือเป็นทุกคนมันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงเราก็ต้องเข้าใจเราด้วยว่าธรรมชาติของผู้หญิงอ่ะมันมีอารมณ์แล้วอารมณ์ขึ้นอารมณ์ลงแบบนี้ค่ะเป็นเมนเราก็แบบอารมณ์เสียละอะไรเงี้ยทำอะไรเหนื่อยนิดนึงเราก็อารมณ์เสียละอะไรเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตัวที่เราเป็นผู้หญิงอ่ะเราไม่เข้าใจตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตได้เลยแต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจนะอ๋อราชินีมันเป็นแบบนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรับตัวเราเองได้เราก็จะสนุกสนานกับการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะปิดท้ายก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการหย่านะสุดท้ายคือมันอยู่กันไม่ได้แล้วจริงๆค่ะราชินีค่ะทนไม่ได้แล้วสามีก็อย่างงู้นภรรยาก็อย่างนี้ประคับประคองกันแบบให้ชีวิตคู่มันอยู่กันไม่ได้แล้วสุดท้ายก็ต้องหย่าอยู่ดีอนุญาตให้หย่าแล้วทีนี้พอหลังจากที่หย่าแล้วอะค่ะเป็นกฎ ของเราของมุสลิมเรานะคะก็คือว่า หลังจากที่เราหย่าแล้วอ่ะผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถที่จะไปแต่งงานใหม่ได้เลยต้องรอก่อนประมาณ3เดือน10วันหรือประมาณ3เดือนนิดๆนั่นแหละ เพื่ออะไรรู้ไหมทีแรกซี่ก็งง ว่าทำไมเนี่ยเราแบบคือประมาณว่าเราก็เห็นเยอะใช่ไหมว่าผู้หญิงเนี่ยบางทีอ่ะเขาก็มีแฟนใหม่มีอะไรใหม่เยอะแล้วก็เพิ่งจะเลิกกับสามีคนเนี้ยแล้วอยากที่จะแต่งงานใหม่เลยอย่างเงี้ยแต่มันแต่งไม่ได้นะตามหลักการอิสลามอ่ะคือมันแต่งไม่ได้มันต้องรอ3เดือน10วันก็เลยงงว่าเฮ้ยทำไมต้องเป็น3เดือน10วันหรือว่า3เดือนกว่าๆอะไรเงี้ยสุดท้ายคือถ้าเกิดว่าให้มันไอ้ทำไมต้องเป็น3เดือนคือต้องเป็นรอบประจำเดือนค่ะเพื่อนๆก็คือว่าประจำเดือนเนี่ยมันจะมีเป็นรอบใช่ไหม28วันครั้งหนึ่ง28วันครั้งหนึ่ง28วันครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยต้องรอให้หมดรอบประจำเดือนเนี่ย3รอบก่อน พอหมดรอบประจำเดือน3รอบก่อนเนี่ยค่ะถึงจะสามารถไปแต่งงานใหม่ได้อย่างเงี้ยแล้วมันพอมาดูแบบคล้ายๆว่าหลักวิทยาศาสตร์อะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าในระหว่างที่เราสามีภรรยาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย เวลาการใช้ชีวิตอยู่กันปุ๊บอะมันจะเป็นแบบนี้บางทีอะผู้หญิงอะเขาตั้งท้องโดยที่เขาไม่รู้ตัวอย่างซี่เนี่ยเรามารู้สึกว่าเราอ้วกเนี่ยตอนที่เราท้องประมาณ2เดือนกว่าแล้วนะ เราเมนไม่มาเราอ้วกอยู่ดีๆทำไมมันเวียนหัวจังเลยว่าบางเชษพาไปหาหมอหน่อยสิอะไรเงี้ยจนพอไปหาหมอเอาซื้อที่ตรวจมาค่ะเพื่อนๆมาตรวจปุ๊บเฮ้ยเราตั้งท้องอย่างเงี้ยบางเชษเนี่ยท้องนะ แล้วพอมาหาหมอที่เป็นสูตินารีเวชอีกทีนึงอ่ะหมอก็บอกว่าอ๋อนี่คุณแม่ท้องมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะ2เดือนแล้วนะอะไรเงี้ยเยี่ยมมากเลยงั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือฝากครรภ์ไปเลยนะอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้ซี่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันก็จริงนะถ้าเกิดว่าเราหย่ากับใครแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายอ่ะเรารีบแต่งงานพอเรารีบแต่งงานแล้วบังเอิญว่าเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเราท้อง <laughs> เราไม่รู้ตัวด้วยว่าเราท้องแล้วเราจะท้องลูกในท้องของเราเป็นลูกของใคร <laughs> อะไรแบบนี้นึกออกไหมคะคือก็จะมีปัญหาแบบนี้ตามมาพอเราแต่งงานใหม่แล้วสามีคนใหม่ของเราอ่ะไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าแล้วตกลงนี่ฉันเพิ่งแต่งงานกับเธอแค่เดือนนี้ทำไมเธอท้องแล้วตกลงอันเนี้ยท้องเนี่ยเป็นของแฟนเก่าไหม เดี๋ยวได้ทะเลาะกันอีกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวได้ตบตีกันอีกเพราะไม่รู้ว่าเป็นลูกของใครอิสลามก็เลยแบบว่าให้เว้นระยะห่างไว้ก่อนก็คือเว้นระยะห่างไว้ประมาณ3เดือน3รอบประจำเดือนนั่นแหละว่าให้ชัวร์ๆเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ท้องแน่ๆ ผ่านไป3เดือนผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้องแน่ๆแล้วก็เผื่อว่าสามีคนเดิมเนี่ยกับเราเนี่ยยังจะมีเยื่อใยอยู่มีถ่านไฟเก่าอยู่เราก็เลยจะได้แบบว่ากลับมาคืนดีกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะประมาณนี้แหละนั่นก็คือเรื่องราวของอย่ารีบร้อนในการหย่านะคะถ้าเกิดว่าเรา ประคับประคองชีวิต ของราชินีได้ซี่ก็ อยากให้พวกเราอ่ะราชินีทุกคนอ่ะเราประคับประคองชีวิตคู่เราคนไหนที่ยังไม่ได้แต่งงานเราก็ฟังซี่ไว้ก่อน <laughs> สมมติว่ามีน้องๆเฮ้ยพี่ซี่หนูยังไม่ได้แต่งงานเลยอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรหนูก็ฟังไว้แล้วก็ฟังไว้ปุ๊บเราก็จะได้รู้ค่ะว่าชีวิตหลังแต่งงานของราชินีหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรยังไงต่อเพราะอย่างน้อยๆพี่ซี่ก็มีประสบการณ์ประมาณ10ปีของชีวิตของการแต่งงานชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความสุขมากอัลฮัมดุลิลละนะคะก็เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยู่ในช่วงของการแต่งงานแล้วแบบลุ่มลุ่มดอนดอนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาไม่เป็นไรนั่นคือรสชาติของชีวิต แล้วเราค่อยๆปรับแล้วค่อยๆเรียนรู้ประคับประคองปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำยังไงก็ได้ค่ะให้บ้านราชินีที่เราอยู่เนี่ยเป็นสวรรค์ นะคอนเซปต์ของราชินีแห่งบ้านคือราชินีเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราเนี่ยเป็นสวรรค์ให้เยอะที่สุดให้บ้านเราเนี่ยมีความสุขให้เยอะที่สุดให้บ้านเราเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ใครที่มาบ้านเราอ่ะมันอบอุ่นมันมีความสุขแล้วไม่อยากที่จะออกไปไหนโดยเฉพาะสามีเราโดยเฉพาะลูกเราโดยเฉพาะพ่อแม่เราที่อยู่กับเราอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆทำได้อย่างนั้นนะรับรองว่าเพื่อนๆอ่ะอยู่บนสวรรค์บนโลกนี้แล้วแล้วหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะไปอยู่บนสวรรค์แบบนิรันดรน่ะเหมือนที่ซี่ใฝ่ฝันนั่นแหละหลังจากความตายไปนั่นเองนะคะวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ชีวิตให้ลมหายใจซี่จนถึงวินาทีนี้ขอบคุณสามีที่สนับสนุนงานของราชินีแห่งบ้านขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดซี่มานะคะขอบคุณตัวซี่เองด้วยราชินีแห่งบ้านอาซินีดาดาที่สำคัญขอบคุณเพื่อนๆราชินีทุกคนเลยนะคะที่มาฟังวันนี้แล้วก็เดี๋ยวมาฟังย้อนหลังทีหลังด้วยนะคะแล้วก็ มาขอดุอาพร้อมกันนะคะโอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์ซึ่งความดีทุกประการที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์และฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความชั่วร้ายที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขอต่อพระองค์ พระองค์ คือผู้ถูกวิงวอนขอความช่วยเหลือหน้าที่พระองค์คือการประกาศไม่มีพละกำลังใดๆที่มาจากอัลลอฮ์นะคะขอให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะได้รับพรอันนี้ด้วยเถิดอามีนอามีนอามีนนะพี่มดบอกว่าเยี่ยมเลยแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนเลยนะคะที่มาฟังแล้วก็มาฟังย้อนหลังค่ะวันนี้ราชินีแห่งบ้านลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะหลังเคารพธงชาติค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
They are mentioned in the Holy Quran.